แต่นี่เนาะในวันที่สิบเอ็ดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ เดี๋ยวไปหาแล้วแม่แพคีเนาะแม่แพคีเนาะตำบล เวียงแหงอำเภอเวียงแหงเอ่อเวกีแม่เนาะ เดี๋ยวเอ่อเมื่อสุลามเนาะสักแค่แต่กี่ปปลบเลยเนาะบกนาดาเลเมื่อแต่ปลบเลยที่เนาะ
ปลตะก็ปลปลปลปกนะเมื่อเมื่อสัญญา ปก็ปดพปะคีกาเนาะ อะไรโอตมอสามยาเกราอพอจีพควาแล้วก็พามออพอจีป้า แล้วก็พาจะบัดท่านคลิปโพตัววิสบะคาโทคาซู นั่นฮะกวนพระ อเวรา อาปาเบมีบุเชทูปลุพระผู้เล่หรอแล้วละตะกลุ เลลเลลกูพระกว่าเราโพเดเฮลดี กูกูพระกว่าเราโพเดเฮลดี ก็ทอซีลาดูตมอสามีดู อ่าตมอสามีลิผู้ควายเฮาปานดมาลอยบากาพญาโพอยู่ไกเนี่ย เวลากลนที่กลนกา กาญาโพมาเกลมูโลถึกโลนซากเลยชูมือ เอากาตะกูสาชูชา มาเกลมูชูมู ฮะเก อาตา อโพกะเฮปุ กว่าป้าชูชา อาตา อาจจะสักขาโทเบียขาโทอโทเบดบาเลบาลาปะ အပလာလချက်ပါခတချူအပါဂျရဖုန်ခဘာမကြလော အစီခနာဘစလဲခါထွဲထွဲဇူဘူတရုနာနေခါကြဖာစာခါထွဲဘာနာ မဆီယခိုင်နဝဒါတီရဟဲဘီတော့အခါရောခါရာဒဘာရာပါရော ဘာပါရာပါစီရောအပါစီရ မဝစနာပူလူ ဘာဘပါလမေတာအတတာဘီရ ကေဘရာ ကေဘရာ အပါဦးလခီအဝရာကီတူအိုစနာပူလာတကောဝါစာရဘေဘလူလကူဘလူလကူပချူလကူပဇွာလအိုစနာပူရာဂျီတခိုင်ကျစနာပူလာဟမလာကျလစကွာဗီအတလစကွာဗီလစကွာဗီဗီကျတန်ပဘန်ပါလမဲမဲကလထူရကဖာလိုတင်တီ တာတကောဘနာလာ အဝဲရလေထူရကပါအလေထူရပါပတဲ့ဖာစနီတီ အဲ့ဒါလေဖာရလေထပလမှုတီကကောနေဒါခေါ်ဝခုလဖလထုကလာအဲ့ဒါကေ အဲ့ဒါကေတူဒအတာနော်လတချူလတာကဆာခုမနာဂရမချာ Over kele over mula amlo ma sin bu ade vi vi chara te to do nya te ba le cha tu ai ala cha tu ro cha tu tu te tu จะมาจะป้าเขาจะมาเสนะปอรวิมจะพัฒนาที่จะพัฒนาก็อีรสมัยแล้วแต่ก็จะก็อะไรเดละเทือกอินป้าละเทือกอินป้าเบื่ออินป้าซับเลยเขาวีอมาเนี่ยโคปลุถึงนั่นป้าสารโคโกเนี่ยเขามาบุยและมาบุญเชลเชเชก็บุญเขาใช้ไม่โคที่โคและมาบุมาบลาบากมาเกนมาละมาละออรันส่วนสาดีกันloตนาคลีเลบะสุญญาปาตับลือตะพอดูมาloแต่แต่เฟ
เดี๋ยวเลยนะ
อืมแต่แต่แต่
อันนี้เมื่อแต่ปลาเบลอก็เตเลยเนาะอ่าแต่ปลาเบลอก็เตเลยเนาะเดี๋ยวดำเลยล่ะล่ะ